ซี่ว่ะเค้กซี่
เห็นไหม
come back
น่ากลัวมาก
ทุกคนเป็นน้องไฮย่าได้นะคะ
มีใคร enjoy กับพี่ตุลบ้างไหม
ทุกคนเป็นน้องไฮย่าแบบพี่ตุลได้นะคะเพียงกดตะกร้าเนาะทุกคน
ทุกคน
ไม่ใช่ไม่ชอบไม่ใช่
ไม่ใช่
ทุก
ไม่ชอบ
ไม่ชอบนะ
คน
ชอบ
ซื้อ
ก็มันอ่อนแอนี่นะ
4 ขวด4 ขวด
ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทุกคืนผมจะต้องเจออะไร
ได้ทรีทเมนต์ได้ทรีทเมนต์
นั่นเห็นไหมเนาะทุกคน
นอนด้วยกันทุกคืนเลยเหรอ
เออทุกคน
ว้ายว้าย
เปิดประเด็น
ว้าย
คือดาบพิฆาตอสูร
ว้าย
ขายคำอย่างเดียวเลยพี่ตุล ขายคำอย่างเดียวเลยมี
เราขายขำแต่ว่าอย่าลืมกดตะกร้านะ
ใช่ค่ะขำได้แต่กดตะกร้าด้วยนะคะ
อุ้ย ฟังค่ะฟังค่ะฟังค่ะ
ฟังเลย
ฟังค่ะ
One two three one two three drink
ไป เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
1 2
ฮัน
ดูดิว่า
เรา
ฮัน
ประเด็นถ้าไม่ใส่วิกนั่งง่วงนะใส่วิกง่วง
เอเนจี
ประเด็น
ปล่อย
พี่
กลับล่างกลับล่าง
เขาเล่น ปล่อยเขาเล่น
กิฟกดอีกแล้ว
ฮะ
ฟังมาก
พี่กิฟเลิศมากค่ะ
คือเอา30 อ่ะพี่กิฟเอา30อ่ะวันเนี้ย
อุ้ย พี่กิฟเอาเยอะเอ้
โอ้โห
พี่กิฟกดอีกแล้ว
ยอย่าเพิ่งพี่กิฟกดในนี้แล้วค่ะ
ฮะ
แล้วพี่กิฟก็มากดในนี้อีกค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับพี่กิฟต์
ฮะ
ใช่
เหมือนนี่ปะ
นี่ขึ้นอีกแล้วเห็นไหม
ฮัน
สโมสรชิมิ